คะ กินไม่หยุด เต้าอ้วง เต้าอ้วงใช่ไหมคะ
ผ่าดวงชะตาพิงกี้ใบเตย ปีหน้าจะรุ่งหรือร่วง เป็นที่ทราบกันดีว่าสองคนบันเทิงใบเตยสุธีวรรณกุญชร หรือใบเตยอาสยาม และนางเอกพิงกี้สาวิกาชัยเดชยังคงมีคดีพัวพันเกี่ยวกับแชร์ Forex 3D แม้ปัจจุบันทั้งคู่จะได้รับการปล่อยตัวออกมาชั่วคราว แต่กระบวนการกฎหมายยังไม่จบสิ้นง่ายๆ ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบได้เปิดดวงสาวใบเตยในรายการทัวร์มาลงว่าการงานช่วงนี้ถึงปีใหม่จะมีงานเข้าเยอะ แต่พอเข้าเดือนเกิดทุกอย่างจะต้องฝ่าฟันคดีต่อให้จบอีกเหมือนเดิม การเงินหดลงเยอะ ปีหน้ามีเรื่องอะไรมาให้สะดุดเยอะ ต้องจ่ายค่าอะไรที่ค้างไว้เพื่อเคลียร์ให้ชีวิตโล่ง ทั้งนี้หมอปลายยังได้พูดถึงใบเตยอีกว่า ถ้าจะให้มีงานเยอะอย่าพูดมาก ยิ่งพูดยิ่งพัวพัน พอถูกถามมากๆก็จะพูดวกเข้ามาหาตัวเองตลอด ส่วนด้านดวงของสาวพิงกี้ หมอปลายบอกว่าดวงดีขึ้นเยอะ และจะดีจนถึงอายุ 40 ปี การเงินการงานเข้าเต็มที่ ความรักก็มาเป็นตัวเป็นตน แต่ไม่ค่อยอยากเปิดตัวเท่าไหร่นั่นเอง เรียกได้ว่าแม่นยิ่งกว่ามองเห็นซะอีกนะคะหมอปลายขา ทางด้านสาวใบเตยตอนนี้ก็ดูมีความสุขที่ได้ใช้เวลาร่วมกับลูกสาว หลังจากที่ออกคอนเสิร์ตก็มักจะพาน้องเวทมนต์ออกไปเที่ยวอยู่บ่อยครั้ง เพื่อเพิ่มความสดใสและการเรียนรู้ต่างๆให้กับน้องเวทมนต์นั่นเอง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีให้กับสาวใบเตย แต่มั่นใจว่าถ้าสาวใบเตยได้ฟังการสัมภาษณ์ผ่าดวงครั้งนี้มั่นใจว่าจะต้องปรับตัวและไม่พูดอะไรมากเกินไปจนทำให้เกิดปัญหาอีกแน่นอน เพราะตอนนี้มั่นใจว่าสาวใบเตยก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ฉะนั้นตอนนี้เก็บเงิน ดูแลครอบครัวดูแลลูก และขอให้เรื่องราวคดีต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ส่วนสาวพิงกี้เองตอนนี้ก็ดูโลกเป็นสีชมพูมากๆ กับอดีตพระเอกรุ่นพี่ ถึงจะยังไม่เปิดตัวชัดเจนแต่สุดท้ายก็ชัดแบบไม่ต้องเปิดตัว เพราะความคลั่งรักมันช่างมาเต็มที่ซะเหลือเกินค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสาวพิงกี้และสาวใบเตยด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนเลยจ้า